อึ้งมากเมื่อมีภาพหลุดออกมาสำหรับชุดแดนซ์โชว์ของน้องอาอายสกุณาพรค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่าสำหรับชุดแดนซ์ของน้องอายสกุณาพรนะคะ หลายๆคนก็จับตามองว่าจะเป็นในแนวไหนโทนไหน แต่ล่าสุดเห็นทางบอสนกออกมาพูดแล้วนะคะว่า หมดไปล้านกว่าบาทสำหรับโชว์ของน้องอาอายเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สาวเนยได้มีออกมาพูดแล้วว่าสำหรับโชว์ใหม่ของน้องอายสุกุณาพรพ่อจ๋าทุ่มทุนซื้ออนาคตสร้างอนาคตให้ลูกมากกว่าครึ่งล้านบาทนั่นก็คือเกือบเกือบ500,000แต่ล่าสุดนะคะ ทางบอสนกพงศกร ได้มีการออกมาเผยคลิปนะคะ มีการพูดออกมาสำหรับโชว์สุดอลังการของน้องอาอายสกุณาพร มีทาง FC นะคะได้ออกมาแคปแล้วก็เอามาให้ดูสำหรับคลิปวิดีโอสั้นๆของทางบอสนกที่ได้เอามาโชว์ เป็นชุดนี้นะคะทุกคนชุดนี้เลยสำหรับที่น้องอายสุกุณาพรน่ะจะได้ขึ้นโชว์ในฤดูกาลปีที่ 5 ที่จะถึงนี้ เป็นชุดออกโทนชมพูม่วงๆก็ต้องรอดูว่าจะอลังการแค่ไหน แต่แค่จำนวนเงินที่เราได้ยินมาเนี่ยล้านกว่าบาทก็คือไม่ใช่น้อยๆสำหรับโชว์ของน้องอายเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่หลายๆคนนะคนเดียวเท่านั้น ก็คือการทุ่มการสร้างอนาคตเพื่อลูกสาวนะก็คือบอสทำได้ทุกอย่างจริงๆ ก็ต้องรอดูว่าจะปุริเย่แค่ไหนจะปังแค่ไหนสำหรับโชว์ของน้องอายสกุณาพร เพราะว่าโชว์น้องนะคะ แน่นอนเลยใจเสาะบนเกาะนาคี เอิ้นขวัญให้อาย นี่คือเพลงที่ต้องมีโชว์อยู่บนเวทีเสียงวิหกแน่นอน ฤดูกาลปีที่ 5 นี้เสียงวิหกทุ่มทุนหลายล้านบาทมากกับการแสดงที่มีแต่ความปังความอลังการ นางเอกก็หน้าใหม่พระเอกก็หน้าใหม่อาอายก็เป็นอาอายคนใหม่ ต้องรอดูว่าโชว์น้องจะออกมาอลังการแค่ไหน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ทางบอสนกและก็ทางบอสนุกำลังเร่งมือเพื่อที่จะรังสรรค์ผลงานออกมาให้เราได้รับชมรับฟังอย่างดีที่สุด เพราะว่าทางเสียงวิหกจะมีการเปิดฤดูกาลอยู่ที่จังหวัดอุดรเนาะทางบ้านที่บ้านพักบ้านเกิดนั่นแหละ เป็นวันที่ 4 ตุลาคมที่จะถึงนี้ วันนี้วันที่ 15 นะคะ อีก เพียงแค่ 17-18 วันเท่านั้นก็จะใกล้วันเปิดฤดูกาลแล้วก็ต้องรอไปชมความอลังการ ที่ตอนนี้ทางผู้บริหารกำลังเร่งมือไม่มีเวลามาทำอะไรเลยคอนเทนต์ไม่ค่อยมี เพราะว่ากำลังเร่งมือกับการรังสรรค์ฉากออกมา แล้วก็การพัฒนาวงออกมาให้ชาว FC เสียงวิหกไม่ให้เกิดความแบบคาดหวังไว้นะว่าเสียงวิหกจะปัง แล้วก็ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับเสียงวิหกในฤดูกาลปีที่ 5 และน้องอายสุกุณาพรก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน รอชมเลยเห็นแค่นี้ก็ตาแตกแล้วสำหรับโชว์น้องอาย ไม่น่าเชื่อไม่คาดคิดเลยว่าถ้าขึ้นบนเวทีจริงๆ จะอลังการแค่ไหนพ่อจ๋าไม่ทำให้น้องอายน้อยหน้าแน่นอนค่ะทุกคน ต้องรอว่า ขนจะกระจายไปทั่วเวทีไหมขนจะแบบเต็มเอียดอยู่หน้าเวทีไหมก็ต้องรอ เพราะว่าอาอายก็คือเรียกได้ว่าเป็นตัวเด่นตัวหนึ่งของวงเสียงวิหกเลย เป็นตัวแบบหลักๆของวงเสียงวิหก และเป็นคนที่แบบนำพาความเจริญนำพาความปังมาให้ วงหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะหนึ่งตลอดเวลายาม1 ปีที่น้องเข้ามาอยู่กับวงเสียงวิหกก็เห็นแล้วว่า เสียงวิหกมีพัฒนาการขึ้นดีแค่ไหน มีผู้ติดตามขึ้นเยอะแค่ไหน และทุกคนในเสียงวิหกมีรายได้เสริมจากการทำคลิปต่างๆนานาเกี่ยวกับน้องมากแค่ไหน และ ช่วงนี้น้องก็ซ้อมเช่นเดียวกัน ก็เห็นมีคลิปหนึ่งทางบ่าวเบิร์ดนครินทร์ได้ออกมา เอาคลิปสั้นๆของทางพ่อจ๋าได้พูดถึงน้องอาย บอกว่าภูมิใจในตัวน้องอายมากๆทำให้พ่อจ๋าถึงขั้นแบบน้ำตาไหลเลย ในการซ้อมของน้องอายสกุณาพรก็ต้องรอดูว่า จะสมกับที่บอสนกน้ำตาไหลไหมในโชว์ของน้องอายสกุณาพรและจะสมกับการทุ่มทุนมากกว่า 1 ล้านบาทไหม ไม่ใช่น้อยๆสำหรับเงิน 1 ล้านบาทสำหรับเราเราก็คือไม่ใช่เงินน้อยๆเลย แต่ว่าบอสก็สามารถทำเพื่อลูกสาวได้นั่นเอง ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับทางหมอลำเสียงวิหกด้วยนะคะ และช่วงนี้ใครที่ อยากติดตามความเคลื่อนไหวของหมอลำเสียงวิหก การทำชุดต่างๆ นานาสามารถดูได้ที่ทางนกพงศกรนะคะ เป็นแฟนเพจ แล้วก็ความเคลื่อนไหวทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหก ความเคลื่อนไหวทางด้าน พงศกรแสนปากดีนะคะ แล้วก็ศิลปินในหลายท่านที่อัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูเนาะมาดูความเคลื่อนไหวของทางบอสนูด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีการโพสต์ หลาย ๆ อย่างนะคะ การ แสดงความยินดีกับค่ายเพลงด้วย แล้วก็ความปังของวงหมอลำเสียงวิหกในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และทางบอสนกเองนะคะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหนักเหมือนกันนะคะ ล่าสุดก็เห็น ออกมาโพสต์ถึงน้องอายสุกุณาพรบอกว่าพ่อกับลูกนั่งให้กำลังใจน้องๆซ้อมเต้นเสียงวิหกปีที่ 5 เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะพ่อลูกก็ดูแลกันไปโมเมนต์ที่หลายๆ คนอยากให้เห็น เพราะว่ามันก็มีคนชอบดราม่า ว่า ทำไมบอสช่วงนี้ไม่ค่อยสนใจน้องอายสุกุณาพรนะคะบอสสนใจแต่คนอื่นก็ความจริงค่ะบอสสนใจคนอื่น คนอื่นที่ว่านั่นก็คือศิลปิน บุคลากรมากกว่า 200 ชีวิตที่บอสต้องไปสนใจ ไม่ใช่แค่ว่าจะมาสนใจน้องอายสกุณาพรคนเดียว เพราะว่าบอสคือหัวหน้าวงบอสคือพ่อของทุกคนไม่ใช่แค่พ่อของน้องอายคนเดียว ก็ต้องคอยดูแลทุกคนในวง คอย support ทุกคนในวง นานๆทีจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับลูกสาวยังไงก็รอดูกันต่อไปว่าจะมีความปังความจึ้งแค่ไหนยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับโชว์ใหม่ของน้องอายสกุณาพรอย่าลืมนะคะ ในวันเปิดฤดูกาลใครอยู่ใกล้จังหวัดอุดรธานีนะคะ สามารถไปได้เลย วันที่ 4 ตุลานะคะ ก็บอกเลยว่า ติดภารกิจในการเรียนหนังสือนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือแบบสาวเนยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยไม่สามารถที่จะเดินทางไปตามหมอลงหมอลำได้จริงๆ ยังไงก็ต้องรอดูแล้วก็รอ support อยู่ทางนี้แล้วกันไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางหมอลำเสียงวิหคมากๆ รักอาอายก็ต้องรักทุกคนในวงเสียงวิหค รักอาอายก็ต้อง support ทุกคนในวงเสียงวิหค ไม่ว่าทุกคนในวงใครในวงออกเพลงมาออกอัลบั้มอะไรมาก็ไปแชร์ไปดันไปปั่นช่วยกันนะคะ เหมือนที่ดันเพลงน้องอายจนติด 5 ในมาแรงเพลงล่าสุด ตอนนี้ยอดวิวก็ทะยานสู่ 4-5 แสนวิวแล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายของน้องอายสุกุณาพรเป็นความปังที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อย่างล่าสุดมีทางต่างชาติมา reaction เพลงน้องก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของน้องอายสุกุณาพรเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้สาวเนยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับความน่ารักโมเมนต์น่ารักแล้วก็ความจึ้งความปึ้งนะคะ ของวงหมอลำเสียงวิหคในฤดูกาลที่จะถึงนี้ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ